ต้นปาล์มน้ำมันในที่ดินสัมปทานของบริษัทเอกชนที่ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ถูกชาวบ้านในพื้นที่และจากนอกพื้นที่ใช้สีสเปรย์ฉีดพ่นค่ะเป็นสัญลักษณ์ว่าฉันจองแล้วโดยที่ดินในสวนปาล์มเนื้อที่กว่า 8,000 ไร่นี้นะคะบริษัทเอกชนเนี่ยเขาเคยขอสัมปทานจากรัฐเมื่อปี 2536 เพื่อที่จะปลูกปาล์มน้ำมันจะหมดสัญญา 18 พฤศจิกายนนี้มันก็เลยกลายเป็นช่วงจังหวะช่องว่างว่าจะจัดสรรที่ดินสวนปาล์มตรงนี้อย่างไรก็มาปรากฏข้อมูลว่าหลังจากที่สัญญาหมดลงกรมป่าไม้จะจัดสรรพื้นที่ในสวนปาล์มให้ชาวบ้านได้เช่าต่อคนละ10 ไร่ค่ะเพื่อให้เป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน กระแสข่าวที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านเข้าไปจับจองใช้สีสเปรย์ฉีดแบบนี้ล่ะค่ะโดยเขาพ่นกันเนี่ยคนหนึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าพ่นกันต้นปาล์มกว่า300 ต้นหวังว่าอาณาเขตเหล่านี้จะใช้ทำกินได้ค่ะ
300ต้นมั่ง200ต้นมั่งเพื่อว่าหมดสัมปทานผมหมดสัมปทานเนี่ยถึงหลังอันนี้มันอยู่หน้าที่ป่าไม้เลยป่าไม้ก็โยมปันปื้อก็จากบ้านได้
แต่ว่าก็ก้าวไปวิวโยกันนู่นก็หยกนู่นก็หยกเต้นหยกร้อยกันไปนู่นนี่ไม่ไปแต่ว่า
อ่าครับครับ
ไม่ไปแต่ว่า แรงเถาว่าเนี่ยว่าเอ็นก็ว่าแบ่งให้กันคน300ต้นนี่ก็ไม่รู้แล้วแต่ว่า
อ๋อ อืม
แต่พูดแบบนั้นนะแต่ว่าเอ็นแกก็โยมบโยกี่สิบปอช่อเลยเอ็นเคยไม่ได้รับต้นที่
อืมแต่เราก็จ้องไว้นะ
นี่จ้องไว้หน้าบ้านนะ
แต่ คำชี้แจงล่าสุดค่ะจากผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่ยืนยันว่าบริษัทผู้ขอสัมปทานเขายื่นเรื่องขอต่อสัญญาสัมปทานเอาไว้แล้วค่ะกรมป่าไม้ได้สั่งให้สำนักบริหารจัดการป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่เข้าไปตรวจสอบว่าที่ดินจำนวนดังกล่าวหลังจากที่เอกชนได้สัมปทานไปแล้วมีการบุกรุกพื้นที่เพิ่มจากแนวเขตที่ขอสัมปทานเอาไว้หรือไม่ ส่วนกรณีที่ชาวบ้านเข้าไปจับจองกันเองแบบนี้นะคะกรมป่าไม้ยืนยันว่าไม่ได้มีนโยบายว่าจะมาปล่อยเช่าให้กับชาวบ้านรายละ10 ไร่ค่ะขอเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อกลุ่มบุคคลที่เข้ามาดำเนินการแบบนี้ที่มาเปิดให้ลงชื่อยื่นเอกสารส่วนตัว ยืนยันว่าเป็นการหลอกลวงนะคะ หลังจากที่หมดสัมปทาน 18 พฤศจิกายนนี้เนี่ยกรมป่าไม้ก็จะชี้แจงแจ้งไปยังเอกชน ซึ่งในขณะนี้เนี่ยนั่นก็หมายถึงว่ากลุ่มชาวบ้านที่เข้าไปจับจองที่ดินก็จะต้องออกจากพื้นที่ค่ะ
นะการเสียค่าภาคหลวงของบริษัท ได้ดำเนินการหรือไม่ เนื่องจากว่าในที่ผ่านมา ไม่อยู่ในอำนาจของจังหวัดกระบี่นะครับกระบี่เพิ่งได้รับมอบอำนาจในการ ออกใบอนุญาตเก็บหาของป่านะครับเพิ่งทางจังหวัดกระบี่ก็ได้ออกใบอนุญาตเก็บหาของป่าให้กับทางบริษัทแล้วนะครับ และได้แจ้งไปที่บริษัท ซึ่งทางบริษัทก็ยัง ไม่ได้เข้ามาติดต่อประสานงานกับทางทสจ.กระบี่
สำหรับบริษัทเอกชนที่ขอสัมปทานที่ดินไว้ตั้งแต่ปี 2536 นะคะ การตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังพบว่าหลังจากที่บริษัทได้สัมปทานไปแล้ว ไม่เคยจ่ายค่าภาคหลวงการเก็บหาของป่าให้กับรัฐแต่อย่างใดค่ะ